วัยรุ่นสร้างตัวหรือนักลงทุนมือใหม่ที่ต้องการลงทุน วันนี้เรามาที่โชคชัยสี่ซอยสี่สิบแปดเป็นคอนโดมิเนียม อยู่ติดถนนโชคชัยสี่ตรงข้ามตลาดตอลมโชค พลัมคอนโดโชคชัยสี่เป็นทรัพย์สินรอการขายนะครับ คอนโดแบบ low rise อาคารสูง แปด ชั้นมี สอง ตึก เอ บี นะครับ ของเราขนาด ยี่สิบสี่จุดสี่ ตารางเมตร เข้ามาดูในโครงการนะครับ บริเวณตึก A จะมีส่วนกลางไว้รอต้อนรับนะครับ เป็นล็อบบี้และสระว่ายน้ำ นิติบุคคลและห้องสมุด ส่วนลานจอดรถก็มีทั้งใต้ดินใต้ตึกและก็เป็นลานโล่งนะครับ เรียกว่าเพียงพอกับลูกบ้าน โครงการนี้มีผู้อยู่อาศัยค่อนข้างเต็มจำนวนนะครับ ผลตอบแทนก็ค่อนข้างสูง เนื่องจากตั้งอยู่ในทำเลที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ออกได้ทั้งลาดพร้าว วังหิน รามอินทราและอยู่ในย่านธุรกิจอีกด้วย โปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ยนานถึง สิบสอง เดือน